เฮ้ย
ทำไมคะ
มึงไม่ร้องหรอ
ร้องแล้วค่ะ
ไม่ได้ยินอะไร
ร้องแล้วค่ะเพลงใหม่ค่ะ
ไม่ได้ยินว่ะ
ถ้าอย่างนั้นขออีกรอบ
ไม่ไงด้วยมึง เฮ้ย ไม่ร้องเพลง
ร้องแล้วค่ะ
ไม่ได้ยิน
ร้องแล้ว
มึงร้องเพลงอะไร
เสียงกระซิบ
ดังยากเพลงมึง กระซิบตั้งเพลง
แฟนคลับดีเจพ่อพรจัดให้เลย
ขอเพลงที่มันมีงูออกมาหน่อย
เพลงที่มีงูเหรอคะ
เพลงที่มีงูได้ไหม
หมูจ้องมันจะฉกตรงนั้นนะหมูจ้องมันจะฉกตรงนี้ไอ้จ้องหมูเลยฉกตรงนั้นนะไอ้หมูจ้องมันจะฉกตรงนี้ว้ายอะไรก็ตกใจ
ไม่ใช่
หนูตั๊กแตนไม่ใช่น้องใบเตยของงูค่ะ
เขามีแต่ปืนจ้องจะเล็งตรงนั้น
คุณพี่ขอเพลงที่มีงูอะค่ะ
ไม่ใช่นี่ถามจริงๆนะ
อะไรคะ
ตั๊กแตนมันเก่งจังเลย
โอ้ยเก่งมากค่ะความสามารถล้น
จริงนะ
จริงค่ะ
ขอเพลงอะไรก็ได้เหรอ
โอ้ยตั๊กแตนมาดีเจหน่อยได้ทุกเพลงอ่ะ
งั้น ขอเพลงที่มีเลขหนึ่งได้ไหม
โอ้ยได้เลยค่ะเธอ คือหนึ่ง
เฮ้ย
หนึ่งในดวงใจ
เก่งที่สุดเลยขอเพลงที่มีคำว่าสอง
สองมือกราบลง
บอกปุ๊บร้องปั๊บ่
พี ต้องเนื้อ อาจแทบขาดยาโม
สุดยอด เพลงที่มีคำว่าสาม
สามมือ
สามมือไหน
มันเพลิน
สองมือไปแล้วเมื่อกี้
ตั๊กแตนเพลิน
คนบ้าอะไรมีสามมืออ่ะนี่ตั๊กแตน
คะ
ถามจริงๆนะ
ถามไปเลยคะ
มึงจำกูได้ไหมเนี่ย
แหมคอยไอ้ต้องคอยดอกคอยไอ้ต้องคอยดอกคอยไอ้เต้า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  เต้าคอย เต้าคอย เต้าคอยเต้าเต้าเต้าคอยเต้าคอย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ย ไม่ใช่เตางอยนะมีจะกินเตาเอาไหม มึงอะไรเนี่ยมึงไม่ใช่เตางองเตางอยเลยมึงรอดกูไงจำกูได้ไหมเนี่ย
มึงไม่ใช่เตางอย
ว่าแต่
มึงใช่ไหม มึงใช่ไหม ไอ้ป้ามึง มึงใช่ไหม
กูไม่ได้พาใครเข้ามาอะไรเนี่ย
มึงใช่ไหม มึงรีบออกไปจากภาคใต้เดี๋ยวนี้นะ
กูก็อยู่เนี่ยกูไม่ได้ไปไหน
มึงจะไปไหม
อ่ะไม่ใช่เดี๋ยว
ถ้ามึงไม่ไปนะกูจะยิงมึง
เดี๋ยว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 ไม่เล่นปืนจะโดนหูโดนตาบอด
ไม่ยิงตามมันจะกูได้ยิงเป้า
ว้ายอย่า โดนหูโดนตาบอดเนี่ยไม่เอาไม่เล่น โดนตาเนี่ยอย่าบีบคั้นกูนะ มันระเบิดไป คนเหงาในสายตาสาวสาวส่งไปทักทายกัน ขอเป็นบ่าวสาวก็ขอเพลงผ่าน
ร้องเพลงเบาสาวก็ร้องเพลงเบา
ความรักที่ผ่านนะสีธัญญาเอง บ้าทั้งคู่แหละ ฉันหลักไม่อยู่ ไปหา